สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องคุณครูมลกนกนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านเรื่อง การใช้แผนที่และรูปภาพ แผนที่คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่แสดงลักษณะพื้นผิวโลก โดยการย่อส่วนและใช้ลักษณะ เพื่อแทนสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้นบนพื้นผิวโลก ลงบนวัตถุ แผนราบพื้นที่มีข้อมูลลักษณะทางกายภาพ ทรัพยากรและสถานที่เราจึงควรมีความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับแผนที่ดังนี้ หัวข้อที่ 1 ประเภทของแผนที่ การแบ่งประเภทของแผนที่มีหลักเกณฑ์ที่ใช้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับ